เบิ่งเหง้าผักติ้วจ้า มาเก็บผักติ้วต้นหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง <laughs> จับได้ดีเด้อ ดอกขาวจันพานอยู่จ้ะ มันบานแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บผักติ้วกันจ้า เก็บผักติ้วไปซุปก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิซุปสู่กินเด้อจ้ะพี่น้องเอฟซี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลาย ขอบคุณนะคะ มากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามป้าทุเรียนนะคะ สิ้นกระโปรงเหี่ยเด้อค่ะ <laughs> เอาใส่ตัดเอาติ โอ้ มันบานแล้วซุปได้บ่เนาะบาดนี้
สุดยอดเลยล่ะ
สิ้นกระโปรงเหี่ยเด้อ <laughs> ให้คนพิการขึ้นให้ค่ะพี่น้อง <laughs> มือก็บ่แข็งแรง จับดีๆ เด้อ หอลงนี่บ่เอาเด้ <laughs> โอ้ย ถืกหัวป้า โอ้ย ได้กินยากเนาะ มันสูงจ้ะพี่น้อง ดอกมันบานเบิดแล้ว มันสิซุปได้บ่ล่ะ ผักติ้ว ผักติ้วส้มบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง เป็นเอาไปซุปไปหยัง แกงใส่เห็ด แกงใส่ปลาได้เบิดค่ะพี่น้อง ดอกขาวจันพานอยู่นะ ปลูกข้างรั้วค่ะ กิน ปลูกไว้จะกินเป็นผัก เป็นผักอีสานจ้ะพี่น้อง
ซากุระ
ไทยอีสานเอิ้นผักติ้วจ้ะพี่น้อง ผักติ้วใส่แกงเห็ดกะแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่ต้มปลากะแซ่บกะบ่ เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง เป็นอาหารไทยอีสานจ้ะพี่น้อง ซุปกะใส่ป่นปลานำนิดนึงกะแซ่บเด้จ้ะพี่น้อง ฮะ โอ้ ดอกขาวหลายจ้ะ <laughs> จะดอกขาวหลายจ้ะพี่น้อง มันต้องตัดจ้ะพี่น้อง มันติดสายไฟ <laughs> หน้าบ้านฮกแน่ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง ก็ นั่นเหง้ามันจ้ะพี่น้อง มีอยู่สองสามต้น โอ้ มันบานเบิดแล้ว
อันนี้ล่ะยังแซ่บอยู่
บานคักจ้ะพี่น้อง มันแซ่บติหำนั่นบานจังซี่ <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วก็ลืมรสชาติแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง บ่สิว่าอันยายป้าทุเรียนลืมชาติเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ลืม แต่ว่ากินเป็นอยู่ แต่ว่ามันบานนั่นจื่อรสความบานมันว่ามันเป็นจั่งใด เออ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง หวานๆ ส้มๆ ให้ต้มปลาข่อแซ่บจ้ะพี่น้อง คันว่าต้มว่าแกงก็สิแซ่บซุแนวนั่นล่ะ บ่ต้องปลาข่อก็ได้หรอกจ้ะพี่น้อง <laughs> ดอกมันจ้ะพี่น้อง มันลาสายไฟก็เอาลงโลด ขาวจ้ะพี่น้อง ผู้ใด ใครเอ่ย ผู้ใด โอ้ ลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลย มีแต่ดอกสวยๆ งามหลายจ้ะพี่น้อง หอมพร้อมเด้ ดอกผักติ้วบ่แม่นบ่หอม ตัดลงมาแล้วเอาให้มันเบิด ไปตลาดค่ะ มีแต่คนถามซื้อจ้ะพี่น้อง บ่มีดอกบ่เอา เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ดอก <laughs> ได้เป็นหลายร้อยเลยล่ะนั่น เต็มถังน่ะ นั่นจ้ะพี่น้อง มันต้องขอนก้นจ้ะพี่น้อง ดอกมันบานจ้า 8 โมงแล้วเด้ เอ้า
เก็บมันก็ได้อาบน้ำอีก
เก็บเอามันเบิด ตัดเอาแล้วใบ พวกกัน สำนักงานเขตบอกมาตัดซุมเหลือบัด
มันสิตัดมือมัน
บ่ให้เบิดเด้อนี่
บอกตัดมันก็ยังบ่ตัดตัว มันเหลียวเบิ่งหน้าก็ย่างหนีซ้ำ
<laughs>
เขาบ่แพงดอก ตัดโลด เพราะว่า มันมาสิตัด
ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้อง
มันไปเล่นเบิดมื้อซื่อๆ เล่นพอได้คุ้มมื้อคุ้มเว็นไปซื่อๆ ได้หาตัดต้นไม้ เขาจ้าง
สองงาจ้ะพี่น้อง ได้เต็มถังพอดี <laughs> ดอกจบๆ งามๆ จ้ะพี่น้อง มาเอาไปต้มปลาเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่บ้านเฮาจ้าพี่น้อง ได้เต็มถังพอดี ถังบ่หน่วยน้อยเด้อจ้า หน่วยบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ เต็มถังเลย จบๆ ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง ยอดก็อ่อน ดอกก็งามจ้ะพี่น้อง หอมด้วย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ เอฟซี เพื่อนๆ ทุกสู่ทุกคนเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าทุเรียนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ